การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ จัดงาน Amazing Thailand Mid-Autumn Night ไหว้พระจันทร์สานสัมพันธ์ไทยจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้โครงการหนีห่าวมัน เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ และสร้างการรับรู้และกระตุ้นนักท่องเที่ยวคุณภาพจากจีน เดินทางเที่ยวไทยในช่วงวันชาติจีนต่อเนื่องไปจนถึงช่วงตรุษจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ลานพาร์คพารากอน ศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ โดยมีนายสรวงศ์เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธีเปิดงานค่ะ และมีนายอูจื้ออู่ อัครราชทูตของสถานทูตจีนประจำประเทศไทย พร้อมด้วยนางสาวฐปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ให้เกียรติร่วมงานนะคะ การจัดงานครั้งนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมภายใต้โครงการเฉลิมฉลองการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปีไทยจีน นี้ห่าวมัน เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมการท่องเที่ยว
ทางด้านนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับได้กล่าวว่างานนี้ททท.เฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์ในประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่โดยเชิญนักแสดงและศิลปินชาวจีนชื่อดังอย่างหลัวอิ๋วซีนะครับมาร่วมทำกิจกรรมขนมไหว้พระจันทร์ร่วมกับเชฟชุมพลแจ้งไพรซึ่งเป็นเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยและยังมีศิลปินไทยครับที่มีชื่อเสียงในตลาดจีนมาร่วมด้วยอาทิเช่นน้องต้าอู่พิทยาและคุณใหม่ดาวิกานะครับร่วมร้องเพลงและพูดคุยภายในงานนอกจากนี้นะครับยังมีโซน Product Showcase ครับนำเสนอเสน่ห์ไทยและ Local Product นะฮะที่สะท้อนภูมิปัญญาและวิถีไทยเพื่อสร้างประสบการณ์เชื่อมโยงแก่ผู้ร่วมงานครับพร้อมทั้งกิจกรรม ดี ไอ วาย Workshop สินค้าการท่องเที่ยวและอัตลักษณ์ของฝั่งไทยและจีนททท.ครับยังคงเดินหน้ารุกตลาดจีนอย่างต่อเนื่องด้วยกิจกรรม เค โอ แอล Mega Fam Trip เชิญ Key Opinion Leaders ของกรุงปักกิ่ง เมืองคุนหมิงและกวางโจวนะครับสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวนกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รายนะฮะเดินทางทดลองสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวไทยในภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กันยายนเพื่อจัดทำการประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการการท่องเที่ยวไทยเผยแพร่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์จีนตลอดเดือนกันยายนนี้ครับ
รวมไปถึงกิจกรรมส่งเสริมการตลาดกับแพลตฟอร์มออนไลน์ในตลาดจีนแบบเข้มข้นค่ะ ตลอดเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อด้วยการจัดกิจกรรม Chinese Passport Special Deals ร่วมกับพันธมิตรกลุ่มช้อปปิ้งมอลล์ ดิวตี้ฟรี สปาร้านอาหาร และบริการทางด้านการเดินทาง มอบสิทธิพิเศษ และโปรโมชั่นให้กับนักท่องเที่ยวจีน เพียงโชว์พาสปอร์ตแก่ร้านค้าพันธมิตรที่มีโลโก้นี้ห่าวมันตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เพื่อเป็นการเชิญชวนนะคะ ให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาท่องเที่ยวในช่วงวันชาติจีน ซึ่งคาดว่ากิจกรรมทั้งหมดนี้จะกระตุ้นนักท่องเที่ยวจีนให้เข้ามาเที่ยวที่ไทยได้มากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนเลยค่ะ